ตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมช้างศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
วันนี้เจอกับเพชรพิเชษนะเคยชกเขาไม่เคย
ครับผม ไม่เคยครับ
ไม่เคยเรายาวเท่าไหร่ในสูง
ร้อยแปดสิบกว่านะครับ
โอ้โห ยาวหลายเซนนะ
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ก็ห้าสิบห้าสิบหก
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปีครับจะสิบแปดเดือนหน้าครับ
ชกมวยมาเท่าไหร่ตอนนี้
ก็เก้าสิบเก้าไฟต์แล้ว
ประมาณนี้นะ
ครับ
สามไฟหลังเป็นไงผลงาน
ก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ล่าสุดก็ชนะนะ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ล่าสุด
ร้อยสามสองครับ
วันนี้ร้อยสามห้านะ
ครับผม
เวทนี้ต้องคุมไหม
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยกี่โลได้
สองสามโลครับ
ตอนนี้มาเกินเท่าไหร่เนี่ย
เกินหนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์นะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
หนองคายครับ
มวยเข่าเรานะ
ครับผม
อ่ะฝากให้เขาเชียร์หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับผม
โอเคขอโชคดีครับ ไปแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ครับผมเพชรพิเชษฐ์หจกกบกบสุทธิครับ
หายไปกี่เดือนได้
ประมาณสามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือนรายการนี้มันเลื่อนตลอด
ทั้งเลื่อนทั้งถอนครับ
หาคู่ชกยากมันสูงเรานี่แหละร้อยสามหก
ครับ
นี่เจอช้างศึกเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเขาร้อยสามห้า
ครับ
โอ้เขายาวกว่าเรานะ
ครับ
เขาสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณหกสิบห้าหกสิบหกครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสองครับ
ชกมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบไปครับ
หกสิบเจ็ดสิบนะสามไฟหลังไปในผลงานเรา ชนะกี่ครั้ง
ก็มีชนะแล้วก็แพ้แล้วก็ชนะ
ล่าสุดชกมาแล้วเท่าไหร่
ร้อยสามหกครับ
ร้อยสามหกนี่ต้องคุมไหม
ก็ไม่ครับไม่คุมครับ
คุมนิดหน่อย เราเป็นมวยไง
เอ้ยคุมนิดหน่อย
สไตล์
มวยฝีมือครับ
แล้วเห็นไหมไรช้างศึกสไตล์เข่า
ก็เข่าฝีมือด้วยเข่าด้วยครับ
ดูแล้วนะ
ครับ
เอาไปสู้ทุกโลกวันนี้นะ
ครับ
อ่ะเราคนจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยผู้รองวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจผมครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีครับ